สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Over the Garden Wall กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแดนสนธยาอันมีชื่อว่าป่าไร้นาม สถานที่ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้หมู่มวลเมฆหนาทึบที่ซึ่งน้อยคนนักจะมีโอกาสได้ประสบพบเห็น ในวันหนึ่งขณะที่สองพี่น้องสุดแสบคู่หนึ่งที่มีชื่อว่าเวิร์ดเล็กๆ พวกเขาได้หลงเข้าไปยังป่าไร้นามโดยไม่รู้ตัวนั้น พวกเขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับตาเฒ่าคนหนึ่งที่กำลังเก็บฟืนตามลำพังท่ามกลางบรรยากาศความมืดอันชวนขนหัวลุก ซึ่งทันทีที่ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาได้มาพบกับเหล่าเด็กน้อยทั้งสองเข้า มันก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากที่พวกเขาสองพี่น้องได้พากันหลงทางจากบ้านมาไกลกันถึงขนาดนี้ ซึ่งด้วยความเห็นใจทางตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาจึงได้พาเวิร์ดเล็กๆไปพักยังที่บ้านของเขา พร้อมกับได้พูดกับพวกเด็กๆเอาไว้ว่า หลังจากที่เขาทำธุระของตัวเองจนเสร็จแล้ว เขาจะช่วยหาหนทางให้พวกเขาสองพี่น้องได้กลับไปยังบ้านที่พวกเขาจากมา แต่ทว่าด้วยท่าทีอันลึกลับของตาเฒ่า จึงทำให้เวิร์ดที่เป็นคนขี้ระแวงอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกไว้ใจเขามากเท่าไหร่นัก ซึ่งในขณะที่เวิร์ดเขากำลังสับสนกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอยู่นั้น ทางด้านของเกรกน้องชายของเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเจ้ากบตัวน้อยเพื่อนใหม่ที่เขาเก็บได้ระหว่างทางมันได้หายไป เขาจึงได้ออกไปข้างนอกบ้านโดยพลการ จนมันได้นำพาให้เขาไปพบกับแขกผู้มาเยือนใหม่ เป็นเจ้าอสุรกายร่างดำทมิฬที่จ้องมองมาที่หนูน้อยเกรกด้วยสายตาอันหิวกระหาย ซึ่งทันทีที่เกรกเขาเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็ได้รีบวิ่งหนีเข้ามาซ่อนตัวอยู่ในบ้าน จนมันได้ทำให้ตาเฒ่าคนเก็บฟืนที่ได้ยินเสียงอึกทึกโผล่ออกมา แต่ทว่าก่อนที่ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาจะได้ลงมือจัดการกับเจ้าอสูรร้ายนั้น จู่ๆเกรกที่เข้าใจผิดถึงแผนการของเวิร์ดเขาก็ได้หยิบไม้ขึ้นมาหวดไปที่หัวของตาเฒ่าคนเก็บฟืนจนเขาล้มหัวฟาดพื้นและได้สลบไป และด้วยเหตุนี้เอง จึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาสองพี่น้องก็จำเป็นที่จะต้องพากันวิ่งหนีตายจากเจ้าอสูรร้ายด้วยความชุลมุน ก่อนที่พวกเขานั้นจะได้มารู้ความจริงทีหลังว่า แท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เจ้าอสูรร้ายมาไล่ล่าพวกเขานั้น มันก็เป็นเพราะเจ้าอสูรร้ายมาติดใจในรสชาติอันละมุนลิ้นของลูกกวาดที่เกรกเขาได้โปรยเอาไว้ตามทางเพื่อกันหลงนั่นเอง ซึ่งทันทีที่เกรกเขารู้แบบนั้นเข้า เขาก็ได้โยนลูกกวาดเพื่อล่อให้เจ้าอสูรร้ายมันกระโจนไปทางอื่น จนมันได้พลัดตกลงไปติดเข้ากับกังหันน้ำและถูกบดขยี้จนร่างของมันแหลกเละไม่เหลือชิ้นดี แต่ทว่าถึงแม้ตอนนี้พวกเขาสองพี่น้องจะสามารถจัดการกับเจ้าอสูรร้ายลงได้แล้ว แต่นั่นมันก็ทำให้โรงสีของตาเฒ่าคนเก็บฟืนพังพินาศเหลือแต่ซาก ซ้ำร้ายไปกว่านั้นเหล่าน้ำมันตะเกียงที่ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาเฝ้าสะสมมาเป็นเวลานานมันก็ได้แตกไปจนหมด ซึ่งเพื่อเป็นการตัดกังวลไม่ให้เรื่องราวมันวุ่นวายไปมากกว่านี้ ทางตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาจึงได้บอกให้เวิร์ดและเกรกพากันออกเดินทางขึ้นไปทิศเหนือเพื่อตามหาเมือง พร้อมกับได้พูดเตือนให้พวกเขาสองพี่น้องพึงระวังในสิ่งที่ไร้นาม โดยอย่าลืมที่จะหวั่นเกรงต่อเหล่าสัตว์ร้าย และหาหนทางออกจากป่าไร้นามแห่งนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เวิร์ดและเกรกพวกเขาสองพี่น้องกำลังเดินทางไปตามคำแนะนำของตาเฒ่าคนเก็บฟืนกันอยู่นั้น จู่ๆระหว่างทางพวกเขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับเจ้านกบลูเบิร์ดตัวหนึ่งที่บินเข้าไปติดอยู่ในพุ่มไม้เข้า ทางหนูน้อยเกรกที่เห็นดังนั้นเขาจึงได้รีบเข้าไปช่วยเธอทันที ก่อนที่พวกเขาจะได้มารู้ทีหลังว่าเจ้านกบลูเบิร์ดตัวนี้เธอมีชื่อว่าเบียทิส และเหตุที่ทำให้เธอพูดได้นั้นมันก็เป็นเพราะว่าในอดีตเบียทิสเธอเองก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่ทว่าด้วยความที่เธอชอบรังแกเหล่านกบลูเบิร์ดจึงทำให้ในท้ายที่สุดเธอก็ถูกกรรมตามสนองและโดนสาปให้กลายเป็นนกบลูเบิร์ดซะเอง ซึ่งด้วยความใจดีที่เกรกเขาได้ช่วยเธอเอาไว้ ทางเบียทิสเธอจึงอยากตอบแทนพวกเขาสองพี่น้องด้วยการพาพวกเขาไปหาเอเดลเลกที่ซึ่งเป็นเทพธิดาแห่งพงไพรเผื่อว่าบางทีนางอาจจะสามารถชี้แนะหนทางที่จะสามารถพาพวกเขาทั้งสองออกไปจากป่าไร้นามแห่งนี้ก็เป็นได้แต่ทว่าเวิร์ดเขากลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่เบียทิสพูดมาเลยแม้แต่น้อยและเขาก็ยังคงดึงดันที่จะเดินทางไปยังเมืองพอตฟิลตามป้ายบอกทางที่เขาเจอหลังจากนั้นเมื่อเหล่าเด็กๆพวกเขาได้พากันเดินทางมาถึงยังเมืองพอตฟิลแล้วพวกเขาก็ต้องพบกับบรรยากาศในหมู่บ้านอันเงียบสงัดชวนขนหัวลุกแถมผู้คนในเมืองนั้นต่างก็พากันเอาฟักทองมาสวมใส่เป็นเสื้อผ้าเพื่อเฉลิมฉลองในงานเทศกาลเก็บเกี่ยวของพวกเขาแต่ทว่าทันทีที่เวิร์ดเขาได้เอ่ยถามเหล่าชาวเมืองถึงหนทางที่จะนำพาให้พวกเขาออกไปจากป่าไร้นามแห่งนี้เหล่าชาวเมืองพวกเขาต่างก็ได้พากันกรูเข้ามาล้อมเวิร์ดและเกรกเอาไว้พร้อมกับได้กักตัวพวกเขาเอาไว้เพื่อใช้เป็นแรงงานในการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์และขุดหลุมในไร่ให้กับพวกเขาซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังขุดหลุมกันอยู่นั่นเองจู่ๆเกรกเขาก็ได้ขุดไปเจอเข้ากับโครงกระดูกของมนุษย์เข้าซึ่งมันก็เล่นทำเอาเวิร์ดเขาถึงกับใจเสียเพราะเขาคิดว่าบางทีไอ้หลุมที่ชาวเมืองใช้ให้พวกเขาขุดอยู่นั้นมันอาจจะมีไว้สำหรับฝังพวกเขาเองก็เป็นได้แต่ทว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นมันก็เป็นแค่เพียงสิ่งที่เวิร์ดเขาคิดมากไปเองเท่านั้นเพราะแท้จริงแล้วเหล่าชาวเมืองพวกเขาไม่ได้คิดร้ายต่อพวกเวิร์ดเลยแม้แต่น้อยและพวกเขาทุกคนก็ล้วนแล้วแต่เป็นโครงกระดูกที่สวมใส่ชุดฟักทองทั้งสิ้นแถมเหล่าชาวเมืองพวกเขายังได้กล่าวขอบคุณต่อเวิร์ดและเกรกที่พวกเขาสองพี่น้องช่วยขุดให้เพื่อนๆของเขาที่นอนจมอยู่ใต้ดินได้กลับมาสนุกสนานเฮฮาร่วมกันอีกครั้งก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ปล่อยให้เวิร์ดและเกรกพวกเขาได้ออกเดินทางไปตามเส้นทางของตัวเองกันต่อ หลังจากนั้นเมื่อเวิร์ดและเกรกพวกเขาได้ออกเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งพวกเขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับโรงเรียนสอนดนตรีแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่เพียงลำพังกลางป่าลึกก่อนที่พวกเขานั้นจะได้มารู้ความจริงทีหลังว่าโรงเรียนแห่งนี้กำลังประสบกับปัญหาการเงินอย่างหนักจนทางผอ.เขาจำเป็นที่จะต้องฝืนใจขนนำเอาเครื่องดนตรีต่างๆของพวกเด็กๆออกมาเร่ขายเพื่อหารายได้มาจุนเจือให้โรงเรียนยังคงสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ซึ่งทันทีที่เกรกเขารู้แบบนั้นเข้าเขาก็ได้แอบไปขโมยเอาเครื่องดนตรีทั้งหมดมามอบให้กับเหล่าเด็กๆคนอื่นๆเพื่อให้พวกเขาได้นำเอามันไปใช้ในการเล่นเปิดหมวกเพื่อหารายได้จนในท้ายที่สุดไอเดียของเกรกมันก็สามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำและช่วยให้โรงเรียนไม่ต้องปิดตัวลงได้สำเร็จ หลังจากนั้นตกดึกในคืนหนึ่งพวกวอดก็ได้เดินทางมาพบเข้ากับบาร์แห่งหนึ่งและเลือกที่จะพากันเข้าไปหลบฝนอยู่ในนั้นโดยที่พวกเขานั้นไม่ทันได้รู้ตัวเลยว่าในตอนนี้ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขากำลังแอบจับตาดูพวกเขาอยู่ในทุกอากัปกิริยาหลังจากนั้นเมื่อเหล่าเด็กๆพวกเขาได้เข้ามาในบาร์แล้วพวกเขาก็ได้พบเข้ากับกฎแปลกๆของบาร์ที่ว่าห้ามนกบลูเบิร์ดเข้ามาในบาร์แห่งนี้ซึ่งมันทำให้เบียทิกเธอไม่พอใจเป็นอย่างมากและได้บินออกไปรอวดกับเก๊กอยู่ข้างนอกร้านเพียงลำพังก่อนที่เหล่าคนในบาร์จะได้เล่าให้พวกวดฟังถึงเรื่องของชายถือตะเกียงลึกลับคนหนึ่งที่มักจะมีสัตว์ร้ายคอยตามหลังเขาเพื่อคอยสาปให้เหล่าผู้คนที่หลงทางกลายไปเป็นต้นไม้แต่ทว่าในขณะที่วดเขากำลังตั้งใจฟังเรื่องราวอยู่นั้นจู่ๆเบียทิสเธอก็ได้ส่งเสียงกรีดร้องดังสนั่นออกมาราวกับว่าเธอนั้นกำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งทันทีที่วดเขาได้ยินเสียงร้องนั้นเข้าเขาก็ไม่รอช้าที่จะรวบรวมความกล้ารีบควบม้าไปหาเธอในทันทีจนมันได้นำพาให้เขาได้ไปพบกับตาเฒ่าคนเก็บฟืนและเบียทิสที่กำลังนอนสลบอยู่ใกล้ๆซึ่งภาพที่วดเขาได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันก็ทำให้เขารู้ได้โดยทันทีว่าแท้จริงแล้วตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาก็คือสัตว์ร้ายที่ไล่สาปให้ผู้คนกลายไปเป็นต้นไม้เพื่อที่ว่าเขาจะได้นำเอาคนเหล่านั้นไปสกัดเป็นน้ำมันให้กับตะเกียงของเขาเหมือนอย่างในเรื่องเล่าที่ชาวบ้านพวกเขาได้เล่าขานกันมาซึ่งทันทีที่วดเขาได้รู้ความจริงเรื่องนี้เข้าเขาก็ได้ตรงเข้าไปจัดการกับตาเฒ่าคนเก็บฟืนและอาศัยใช้จังหวะในตอนที่ตาเฒ่าเผลอพาเกรกกับเบียทิสหนีไป กระทั่งพวกเขาทั้งสามได้เดินทางมาพบเข้ากับคฤหาสน์หลังหนึ่งที่มีเจ้าของเป็นชายใหญ่ผู้อัธยาศัยดีและให้การต้อนรับพวกเขาอย่างเป็นมิตรแต่ทว่าพอเมื่อพวกเขาได้คุยเล่นกันมาสักพักหนึ่งทางเจ้าของคฤหาสน์เขาก็ได้เล่าเรื่องกลุ้มใจของตนให้พวกเวิร์ดฟังไปว่าในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังเดินเล่นอยู่ในคฤหาสน์อันกว้างใหญ่ไม่รู้จบของตนอยู่นั้นเขาก็ได้ไปพบเข้ากับห้องห้องหนึ่งที่มีรูปภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่งดงามมากจนทำให้เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็นแต่ทว่าชายเจ้าของคฤหาสน์เขาก็เชยชมกับภาพของหญิงงามคนนั้นได้อย่างไม่เป็นสุขใจมากนักเพราะภายในห้องแห่งนั้นมันดันมีวิญญาณปริศนาของใครบางคนอาศัยอยู่ซึ่งมันทำให้เขากลัวมากจนไม่กล้าที่จะกลับไปเหยียบภายในห้องนั้นอีกเลยซึ่งทันทีที่หนูน้อยเกรกผู้อ่อนเดียงสาเขาได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขาถึงกับตื่นเต้นจนลิงโลดเพราะการได้เจอกับผีตัวเป็นๆมันเป็นสิ่งที่เขาอยากเห็นมานานมากแล้วซึ่งถึงแม้ว่าในทีแรกทางเจ้าของคฤหาสน์เขาจะหวั่นใจอยู่บ้างที่จะต้องกลับไปยังห้องแห่งนั้นอีกครั้งแต่ในท้ายที่สุดเขาก็ได้รวบรวมความกล้าและพาเกรกไปยังห้องแห่งนั้นจนมันทำให้พวกเขาได้พบกับความจริงที่ว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าวิญญาณที่ทำให้เจ้าของคฤหาสน์เขาหวาดผวามาโดยตลอดนั้นเธอก็คือเจ้าของคฤหาสน์อีกคนหนึ่งที่อาศัยอยู่อีกฟากฝั่งของคฤหาสน์และเป็นหญิงโฉมงามในรูปภาพที่เขาตกหลุมรักมาโดยตลอดนั่นเองแถมพอเมื่อพวกเขาทั้งสองได้มาพูดคุยกันมันก็ทำให้ชายเจ้าของคฤหาสน์เขาได้รู้ว่าทางหญิงผู้เลอโฉมเธอเองก็ตกหลุมรักภาพวาดของชายเจ้าของคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่อีกฟากฝั่งเช่นเดียวกันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งสองก็ตัดสินใจที่จะตกล่องปล่องชิ้นและครองรักกันสืบไปในคฤหาสน์อันกว้างใหญ่ไม่รู้จบแห่งนี้หลังจากนั้นเมื่อเรื่องทุกๆอย่างมันสามารถจบลงไปได้ด้วยดีก่อนที่พวกเกรกกำลังจะออกเดินทางกันต่อทางเจ้าของคฤหาสน์เขาก็ได้ตอบแทนพวกเกรกที่ช่วยเหลือเขาด้วยการมอบเหรียญทองให้กับพวกเกรกมาเหรียญหนึ่งเพื่อให้พวกเขาได้ใช้มันเป็นค่าขึ้นเรือในการเดินทางไปหาเอเดเรกเทพธิดาแห่งพงไพร ต่อมาหลังจากที่เหล่าเด็กน้อยทั้งสามพวกเขาได้พากันล่องเรือโดยสารมาจนถึงบึงโคลนแห่งหนึ่งตกดึกในคืนนั้นเองขณะที่วดและเกรกพวกเขากำลังนอนหลับกันอยู่นั้นจู่ๆเบียทิกเธอก็ได้แอบบินออกไปที่ไหนสักแห่งเพียงลำพังซึ่งทันทีที่วดและเกรกพวกเขาได้แอบสะกดรอยตามเธอไปมันก็ทำให้พวกเขาได้พบกับความจริงสุดช้ำใจที่ว่าแท้จริงแล้วเอเดเรกนางก็คือยายแม่มดที่เป็นคนสาปให้เบียทิกและครอบครัวกลายไปเป็นนกบลูเบิร์ดและหนทางเดียวที่จะทำให้นางยอมปลดคำสาปให้แก่เบียทิกและครอบครัวนั้นมันก็มีเงื่อนไขอยู่ว่าเบียทิกเธอจะต้องนำเอาเหล่าคนหลงทางมามอบเป็นทาสรับใช้ให้แก่นางซึ่งในระหว่างที่เบียทิกเธอกำลังพยายามพูดขอร้องให้เอเดเลกเธอยอมปล่อยพวกวดและเกรกไปอยู่นั้นจู่ๆวดและเกรกที่แอบตามเบียทิกมาพวกเขาก็ได้พากันโผล่พรวดเข้ามาจนพวกเขาเกิดพลาดท่าถูกยายแม่มดจอมเจ้าเล่ห์เอเดเลกจับตัวไว้ซึ่งทันทีที่วดเขาได้รู้ว่าตนนั้นถูกเบียทิกเพื่อนใหม่ที่เขาแสนจะไว้ใจหักหลังมันก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจและผิดหวังในตัวเธอเป็นอย่างมากโดยที่เขานั้นไม่ยอมที่จะฟังเหตุผลของเบียทิกเลยแม้แต่น้อยซึ่งในขณะที่สถานการณ์ทุกๆอย่างมันกำลังแย่ลงไปเรื่อยๆและวดกับเกรกพวกเขากำลังจะถูกยายแม่มดเอลเดเลกเล่นงานอยู่นั้นทางเบียทิกเธอก็ได้รีบโผล่เข้าไปเปิดหน้าต่างเพื่อให้สายลมจากภายนอกมันได้ลอยพัดเข้ามาจนมันได้ทำให้ร่างของยายแม่มดเอลเดเลกที่อ่อนไหวต่ออากาศบริสุทธิ์ได้ละลายแหลกสลายหายไปเหลือทิ้งไว้แค่เพียงกลุ่มควันดำขนาดใหญ่ที่ลอยฟุ้งกระจายอยู่โดยรอบซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันจะได้จบลงแล้วแต่ทางด้านของวดที่ยังคงช้ำใจจากการถูกหักหลังเขาก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางต่อโดยไม่มีเบียทิกร่วมทางอีกต่อไปโดยที่เขาไม่ต้องการที่จะฟังคำอธิบายอะไรจากเธอทั้งสิ้น หลังจากนั้นในขณะที่วดและเกรกพวกเขากำลังออกเดินทางฝ่าสายฝนกันอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีต้นไม้ใหญ่โค่นลงมาขวางทางของพวกเขาทั้งคู่เอาไว้พร้อมกับได้เผยให้พวกเขาได้พบกับตาเฒ่าคนเก็บฟืนที่ได้โผล่ออกมาพูดเตือนให้เหล่าเด็กน้อยทั้งสองพึงระวังถึงคำลวงหลอกของเหล่าอสูรร้ายแต่ทว่าวดและเกรกที่ยังคงหวาดกลัวต่อตาเฒ่าคนเก็บฟืนพวกเขากลับไม่ได้สนใจในคำเตือนของตาเฒ่าเลยแม้แต่น้อยและได้พากันวิ่งจ้ำอ้าวหนีจากตาเฒ่าคนเก็บฟืนไปด้วยความร้อนรนกระทั่งพวกเขาสองพี่น้องได้พากันมาหลบฝนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งและได้พบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลอน่าแต่ทว่ายังไม่ทันที่พวกเขาจะได้พูดคุยทำความรู้จักกันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวจู่ๆลอน่าเธอก็ได้บอกให้พวกเวิร์ดรีบไปหาที่ซ่อนตัวกันก่อนเพราะว่าป้าของเธอที่เป็นเจ้าของบ้านนางกำลังจะกลับมาถึงบ้านแล้วซึ่งหลังจากนั้นแค่เพียงครู่เดียวเท่านั้นทางป้าของลอน่าเธอก็ได้โผล่เข้ามาในบ้านและได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นเธอจึงได้เข้าไปถามกับลอน่าหลานสาวของเธอถึงผู้บุกรุกที่อาจจะซ่อนตัวอยู่เพราะในคืนนี้เธอไม่อยากให้มีใครถูกจับกินทั้งเป็นเหมือนกับเหล่าเด็กๆคนอื่นๆที่เคยหลงผ่านเข้ามาซึ่งคำพูดนั้นของหญิงชรามันก็ทำให้วดและเกรกที่ซ่อนตัวอยู่ถึงกับผวาก่อนที่พวกเขาจะได้เห็นว่าทางหญิงชรานางได้หยิบกระดิ่งวิเศษขึ้นมากดแกว่งเพื่อสะกดให้ลอน่าเธอตกอยู่ในมนต์สะกดพร้อมกับได้ออกคำสั่งใช้เธอทำงานบ้านสารพัดสารเพโดยที่นางนั้นได้อ้างเหตุผลเอาไว้ว่าเหตุที่ทำให้นางต้องทำแบบนี้กับหลานของตัวเองนั้นมันก็เป็นเพราะความหวังดีที่นางต้องการจะปกป้องลอน่าจากพวกทูตผีทั้งหลายที่จ้องจะมาเข้าสิงร่างของเธอหลังจากนั้นเมื่อวดและเก๊กพวกเขาเห็นว่าหญิงชรานางได้ขึ้นไปพักผ่อนยังชั้นบนของบ้านแล้วพวกเขาก็ได้พากันออกมาจากที่ซ่อนและเข้าไปพูดคุยกับลอน่าด้วยความเห็นใจที่เธอนั้นถูกป้าใช้ทำงานบ้านอย่างหนักจนแทบไม่มีเวลาได้หยุดพักเลยทางวดเขาจึงได้เสนอให้ลอน่าเธอหนีออกไปจากที่นี่พร้อมกันกับพวกเขาแต่ทว่าในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นทางหนูน้อยเกรกที่กำลังเล่นหยอกล้ออยู่กับเจ้ากบของเขาอย่างสนุกสนานจนลืมตัวพวกเขาก็ได้พากันวิ่งขึ้นไปยังห้องชั้นบนจนมันได้ทำให้ป้าของลอน่านางรู้ตัวว่ามีผู้บุกรุกเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอแต่ทว่าในขณะที่พวกวดกำลังพากันวิ่งเตลิดไปซ่อนตัวกันอยู่ในห้องห้องหนึ่งนั้นจู่ๆป้าของลอน่านางก็ได้พูดอะไรบางอย่างอันน่าฉงนออกมาเพื่อเตือนให้พวกวดรู้ว่าถ้าหากพวกเขาไม่รีบปล่อยตัวลอน่าออกมาโดยเร็วแล้วแล้วก็พวกเขาจะต้องถูกลอน่าจับกินทั้งเป็นเพราะเมื่อใดก็ตามที่ลอน่าเธออยู่เฉยๆโดยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมันจะเป็นการเปิดช่องว่างให้เหล่าทูตผีทั้งหลายได้เข้ามาสิงร่างของเธอหลังสิ้นประโยคนั้นของหญิงชราวดและเกรกพวกเขาก็ได้หันไปพบเข้ากับลอน่าที่ณเวลานี้เธอได้กลายร่างไปเป็นปีศาจร้ายน่าสะพรึงกลัวโดยมีฟันอันแหลมคมที่พร้อมจะบดขยี้ฉีกถึงร่างของพวกเขาทั้งสองแต่ทว่าโชคยังดีที่ก่อนที่เวิร์ดและเกรกพวกเขาจะถูกลอน่าในร่างปีศาจจับกินนั้นทางเวิร์ดที่สังเกตเห็นว่ากบของเกรกมันได้กินกระดิ่งวิเศษของป้าลอน่าเข้าไปเขาก็ได้หยิบมันขึ้นมาร่ายมนต์สะกดให้เหล่าผีร้ายออกจากร่างของลอน่าและไม่ต้องกลับมาสิงสู่ร่างของเธออีกต่อไปจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วลอน่าเธอก็สามารถหลุดพ้นออกมาจากคำสาปที่พัวพันกับเธอมาเป็นเวลานานได้สำเร็จ หลังจากนั้นเมื่อค่ำคืนอันแสนหฤโหดมันได้ผ่านพ้นไปทางด้านของเวิร์ดที่เริ่มเบื่อหน่ายกับการฝ่าฟันกับอุปสรรคที่ไม่รู้จบในดินแดนสนธยาแห่งนี้เต็มทนเขาก็นึกถอดใจในการหาหนทางออกไปจากป่าไร้น้ำแห่งนี้เพื่อกลับบ้านกระทั่งในขณะที่เหล่าเด็กน้อยทั้งสองพวกเขากำลังจะนอนพักเอาแรงกันอยู่นั้นก่อนนอนเกรกเขาก็ได้อธิษฐานขอพรจากดวงดาวให้ช่วยนำพาพวกเขาสองพี่น้องได้กลับไปยังบ้านที่พวกเขาจากมาซึ่งคำอธิษฐานนั้นของหนูน้อยเกรกมันก็ได้นำพาเขาไปสู่นครแห่งปุยเมฆที่เต็มไปด้วยเหล่านางฟ้าตัวน้อยมากมายที่พร้อมจะดลบันดาลให้ความปรารถนาของหนูน้อยเกรกเป็นจริงได้หนึ่งข้อแต่ทว่าพวกนางฟ้าสามารถช่วยได้แค่เกรกคนเดียวเท่านั้นเพราะในตอนนี้วดเขาถูกเจ้าอสูรร้ายสาปให้ร่างกลายไปเป็นต้นไม้ไปแล้ว ซึ่งทันทีที่หนูน้อยเกรกเขาได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขารู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ตัวเองนั้นมัวแต่เล่นซนและไม่ได้ช่วยเหลืออะไรพี่ของเขาเลยจึงทำให้เกรกเขาตัดสินใจที่จะช่วยพี่ชายของตนโดยการยื่นข้อเสนอต่อเหล่านางฟ้าว่าเขาจะขอเสียสละวิญญาณของตัวเองเพื่อกลายไปเป็นต้นไม้แทนเวิร์ดพี่ชายของเขาโดยที่เกรกเขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่าแท้จริงแล้วเหล่านางฟ้าและนครปุยเมฆที่เขาเห็นนั้นมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงตาที่เจ้าอสูรร้ายมันได้สร้างขึ้นมาเป็นกับดักเพื่อใช้ในการล่อลวงให้เกรกเขานำเอาวิญญาณของตนมามอบให้แก่พวกมันหลังจากนั้นเมื่อเวิร์ดเขาได้ตื่นขึ้นและพบว่าน้องชายของตนได้หายตัวไปเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าในตอนนี้เกรกน้องชายของเขานั้นได้ถูกพวกอสูรร้ายลักพาตัวไปแล้วแต่ทว่าในขณะที่เวิร์ดเขากำลังวิ่งออกไปตามหาเกรกด้วยความร้อนใจอยู่นั้นจู่ๆเขาก็เกิดพลาดพลั้งพลัดตกลงไปในห้วงน้ำดำมืดอันเย็นเยือกแต่ทว่าโชคยังดีที่ก่อนที่เวิร์ดเขาจะได้สิ้นใจลงนั้นมันก็ได้มีมนุษย์ปลาตนหนึ่งที่เผอิญผ่านมาพบเข้ากับเขาพอดีและช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ทันโดยในระหว่างที่เวิร์ดเขากำลังหมดสติอยู่นั้นเขาก็ได้ฝันเห็นภาพในอดีตที่ซึ่งเป็นเรื่องราวก่อนที่พวกเขาสองพี่น้องนั้นจะได้หลงทางเข้ามาอยู่ในป่าไร้น้ำแห่งนี้โดยเรื่องราวมันเริ่มต้นในคืนวันฮาโลวีนที่เวิร์ดกับเกรกและเพื่อนๆของพวกเขาได้พากันออกมาปาร์ตี้กันที่สุสานร้างแห่งหนึ่งซึ่งในขณะที่พวกเด็กๆกำลังพูดคุยเล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นจู่ๆมันก็ได้มีรถตำรวจผ่านมาเจอกับพวกเขาเข้าซึ่งด้วยความตกใจเวิร์ดและเกรกพวกเขาจึงได้พากันปีนหนีพวกตำรวจขึ้นไปบนกำแพงสุสานและโดดลงมาอีกฝั่งจนพวกเขานั้นเกิดได้พลัดตกลงไปในบึงน้ำและเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาทั้งสองได้หลงเข้ามาอยู่ในป่าไร้น้ำแห่งนี้นั่นเองตัดสลับมาที่ทางด้านของตาเฒ่าคนเก็บฟืนที่ณเวลานี้เขากำลังได้เดินทางตามเสียงร้องของเจ้าอสูรร้ายตนหนึ่งที่มันกำลังได้ขับกล่อมบทเพลงร่ำร้องเรียกให้เขาไปหากระทั่งเมื่อตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาได้มาถึงยังต้นตอของเสียงเขาก็ได้พบเข้ากับร่างของหนูน้อยเกรกที่กำลังกลายไปเป็นต้นไม้ก่อนที่เจ้าอสูรร้ายมันจะได้พูดย้ำเตือนให้ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาตระหนักรู้ถึงเรื่องราวในอดีตที่ตาเฒ่าคนเก็บฟืนและลูกสาวของเขาได้หลงเข้ามาในป่าไร้น้ำแห่งนี้เช่นเดียวกับเวิร์ดและเกรกก่อนที่มันนั้นจะได้นำเอาวิญญาณของลูกสาวเขามาใส่ไว้ในตะเกียงพร้อมกับได้มอบหน้าที่ให้ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเป็นคนคอยหาไม้เอเดลอันเป็นต้นไม้ที่กำเนิดเกิดมาจากวิญญาณคนตายมาสกัดเป็นเชื้อเพลิงให้กับตะเกียงเพื่อคอยหล่อเลี้ยงให้ดวงวิญญาณของลูกสาวเขายังคงสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้หลังจากนั้นไอ้เจ้าอสูรร้ายมันก็ได้พูดจาหวานล้อมตาเฒ่าคนเก็บฟืนต่างๆนานาเพื่อให้เขายอมนำเอาเกรกไปสกัดทำเป็นเชื้อเพลิงมาเติมให้กับตะเกียงแต่ทว่าตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขากลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่ไอ้เจ้าอสูรร้ายมันพูดเป่าหูเขามันเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับได้เข้าไปสู้กับมันเพื่อหวังจะช่วยเกรกให้รอดปลอดภัยตัดสลับมาที่ทางด้านของเวิร์ดที่ได้เดินทางฝ่าพายุหิมะจนมาพบเข้ากับเกรกน้องชายของตนที่กำลังจะกลายเป็นต้นไม้นั้นทันทีที่เขาได้เห็นเกรกที่อยู่ในสภาพแบบนั้นมันก็ทำให้เขาร้อนใจเป็นอย่างมากก่อนที่เขานั้นจะได้เอ่ยปากพูดขอโทษในเรื่องที่เขาเคยโมโหและพูดจาไม่ดีใส่เกรกต่างๆนานาพร้อมทั้งได้สัญญากับเกรกเอาไว้ว่าเขานั้นจะพาเกรกกลับบ้านให้จงได้หลังจากนั้นเมื่อเจ้าอสูรร้ายมันสามารถจัดการกับตาเฒ่าคนเก็บฟืนลงได้แล้วมันก็ได้เหลือบมาเห็นกับเวิร์ดที่กำลังพยายามหาหนทางในการจะรักษาชีวิตของน้องชายตนเอาไว้มันจึงได้ออกอุบายยื่นข้อเสนอต่อเวิร์ดว่ามันจะนำเอาวิญญาณของเกรกใส่เข้าไปในตะเกียงและให้เวิร์ดเขาทำหน้าที่คอยหาฟืนมาเติมเป็นเชื้อเพลิงเพื่อหล่อเลี้ยงไม่ให้ดวงวิญญาณของเกรกน้องชายเขาต้องดับสูญไปชั่วกาลแต่ทว่าเวิร์ดเขากลับไม่ได้สนใจในข้อเสนอของเจ้าอสูรร้ายเลยแม้แต่น้อยเพราะเขารู้ความจริงที่ว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าแสงไฟที่อยู่ในตะเกียงนั้นมันก็คือดวงวิญญาณของไอ้เจ้าอสูรร้าย ซึ่งที่ผ่านมามันได้หลอกใช้ให้ตาเฒ่าคนเก็บฟืนเขาคอยหาเชื้อเพลิงมาเติมให้ดวงวิญญาณของมันนั่นเอง ซึ่งทันทีที่ตาเฒ่าเขาได้รู้ความจริงว่าดวงวิญญาณในตะเกียงที่เขาคอยปกป้องมาตลอดนั้น มันไม่ใช่วิญญาณของลูกสาวเขา เขาก็ตัดสินใจที่จะดับไฟในตะเกียงลงเพื่อจบเรื่องวุ่นๆทั้งหมดนี้ไป หลังจากนั้นทันทีที่ไฟในตะเกียงมันได้ดับมอดลงวดและเกรกพวกเขาก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากฝันร้าย และได้กลับมาสู่โลกปัจจุบัน ในตอนที่พวกเขานั้นได้กระโดดข้ามกำแพงสุสานจนได้กลิ้งตกลงไปในแม่น้ำซึ่งทันทีที่วดเขาได้สติเขาก็รีบว่ายน้ำไปคว้าตัวเกรกเอาไว้ และได้ตะเกียกตะกายพากันขึ้นมายังผิวน้ำก่อนที่พวกเขาทั้งสองจะได้หมดสติไป กระทั่งมารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกทีวดเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมกับได้พบว่าตนนั้นได้หลุดพ้นออกมาจากฝันร้ายอันยาวนานในป่าไร้น้ำแห่งนั้นแล้ว และหนังเรื่อง Over the Garden Wall ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ